ทีแรกมันหนู ทีแรกตัดนิดเดียวพอมันบวมหนูพยเหมือนจะเอาเอาลองตัดลึกๆ <laughs> เพื่อให้มันเขาบอกว่า มันจะหาย
อันนี้พี่เอื้อมตัดออกแล้วหนูก็ต้องเลี้ยงนะคะ เลี้ยงตรงข้างเล็บให้มันยาวออกมานะ แล้วก็ ถ้าหนังข้างบนเนี่ยค่ะเราหนีบได้ แต่ข้างเล็บเราอย่าไปตัดลึก
ค่ะ
แม่ว่าน่าจะลูกค้านะ อันนี้ที่เราเจ็บนิดๆก็คือเราไปฉีกเนื้อมันอะ
สวัสดีค่ะ ค่ะรับเป็นพรค่ะ วันไหนคะ ค่ะ อยู่คอนโดฉัตรลดาสองอะค่ะ พิมพ์ใน Google Map ว่าคอนโดฉัตรลดาสองก็ได้ค่ะ
หายไหม
ค่ะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ไม่เจ็บ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ตรงนี้หนูก็หนีบหนังออก จริงๆนะคะ เวลาที่หนูตัดเล็บนะ หนูจะต้องตัดให้มันเลยขอบอย่างนี้ หนูจะตัดให้มันลึกอย่างนี้ เขี่ยเอาอย่างเงี้ย อันนี้รู้สึกหน่วงๆไหม
ค่ะ
นิดนึงนะ
ค่ะ
แค่หนังนิดนึง แค่นี้ ฮะ ดูแลข้างเล็บ ตัดแค่ตรงนี้ อันนี้นี่เวลาเล็บจะขึ้นนะคะ หนูจะต้องเลี้ยงเล็บตรงนี้นะ ให้มันเลยพ้นนี้มานะ แล้วมันจะได้ไม่มาชนตรงเนื้อเรา แต่ถ้าเกิดชนตรงเนื้อเราเจ็บหนูหนีบออก หนีบอย่างนี้ แล้วก็เล็บมันก็จะได้ยาวออกมาโดยที่ไม่มาชนเนื้อ อ่ะ เดี๋ยวพี่อมล้างแผล